พันขึ้นมาดูครับที่มันเห็นทอง
นี่ยังไม่ได้เช็คนะครับ เยอะอยู่
ส่วนใหญ่จะเป็นทองใช่ไหมครับพี่
ทองครับ
นี่พันเดียวเลย ทำอะไรครับ ขอบัตรด้วยครับ
เดี๋ยว
ที่วัดนี่
เมื่อวาน
จำนำ
เยอะแล้วแต่ก็ยังมี เอาขึ้นห้อง
ครับของ เลื่อย ครับ กบไฟฟ้า เครื่องก็มี ส่วนกัน
จะเยอะ
มีเลื่อยมี
หม้อ ไมโครเวฟ ค่ะ แต่หม้ออย่างนี้ก็อย่างนี้เท่าไหร่ ทั้งชุดเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะทั้งชุดสามใบ
สามใบ
เป็นหม้อโจ๊กจับเส้น
อ๋อ 1,500ตกใบ
ที่3 เมษายน 3 เมษายน หม้อหุงข้าวแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ มีมาใช้บริการเยอะมากค่ะเมื่อวานเนี่ย
ส่วนมากที่ประชาชนนำมาจำนำส่วนมากจะเป็นอะไรบ้างคะ
จะเป็นพวกทองรูปพรรณน่ะค่ะ ทองแท่งทองรูปพรรณพระเลี่ยมทองอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีพวกเครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ
อืม
จำนวนเยอะแค่ไหนครับที่มาเมื่อวานกับวันนี้รวมกัน
เมื่อวานนี้ยอดจำนำ4 ล้านกว่าบาทเลยค่ะ
แล้วทองล่ะครับ
ค่ะ
แล้วทองล่ะครับยอดเท่าไหร่
ประมาณ4 ล้านนะคะทองแต่เป็นประเภทอื่นมันจะน้อยกว่าค่ะ
ส่วนมากคือก็คือส่วนมากจะเป็นทองรูปพรรณที่คนนำมาจำนำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็รวมๆแล้วกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ประมาณ4 ล้านกว่าบาท
ค่ะใช่ค่ะ
ในเมื่อวานนี้ที่เปิดบริการวันแรกหลังจากที่หยุดสงกรานต์
ใช่ครับ ใช่ค่ะปกติมันจะถ้าปกติก็จะประมาณล้าน2 ล้านประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
อืม ค่ะ
เมื่อวานค่ะ
เออทีนี้ตอนนี้เรามีเงินสำรองไว้ มากน้อยขนาดไหนคะ
ทางท่านนายกสำรองไว้ให้137 ล้านค่ะ
อืม137 ล้าน
ค่ะ
คาดว่าจะเพียงพอไหมครับ
เพียงพอค่ะ
อืม ราคาทองตอนนี้มีลดราคาดอกเบี้ยอะไรบ้างไหมคะ
ดอกเบี้ยของเราตอนนี้ ลดอยู่ที่ถ้าไม่เกิน5,000ร้อยละ50สตางค์ต่อเดือนค่ะถ้าเกินยอด5,000ขึ้นไปร้อยละ1บาทต่อเดือนค่ะ
อืมก็ถือว่ายังอยู่ในราคานี้
ใช่ค่ะ
อืม